อันนี้ทำไมไม่ได้สระรู้ไหมแม่
ไม่รู้
ก็เรานัดกันสระน่ะหนูกลับมาจากข้างนอกอ่ะ แม่ก็หลับ
มาทำไมไม่ปลุกเรา
เอาก็เห็นนอนสบายพอแม่หลับหนูก็ไปนอนบ้าง
อืม
ตื่นมาก็ห้าโมงได้เวลาทำกับข้าวก็เลยไม่ได้มาสระให้
<laughs>
มาสระให้ตอนนี้เลยนะ
อืม
โอเคน้ำอุ่นกำลังดีเปล่า
ไม่เห็นอุ่นเลย
ฮะ
ไม่เห็นอุ่น
ไม่เห็นอุ่นเดี๋ยวก็บ่นว่าร้อนไปอีก
อืม
ไม่อุ่นเหรอ
อืม
โอ้ หนูว่าอุ่นนะ นี่ใช้ยาสระผมใครรู้ป่ะ
ใครอะ
ใคร
หอมไหมอ่ะ
หอมไหมครีมอาบน้ำน้องเหนือไง
อืม
สระอาทิตย์ละกี่ครั้งเนี่ย
อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้งทุกวันเลย
อืม
วันอะไร นัดกันอะทุกวันเลย
ไม่รู้ เออ
<laughs>
เหนือไปไหนเอาเหมือนมาสระค่ะ
<laughs> เนี่ยนอนหลับแล้วแม่
อืม
สระทุกวันเสาร์ไง เออใช้ยาสระผมของเด็กใช้ยาสระผมคนโต
ยาสระผมคุณยายนั่นแหละแต่ว่ายี่ห้อเดียวกับคุณเหนือเฉย
แม่ แล้ว ใช้ยี่ห้อของคนโตไม่ได้แม่จะคันใช่ไหม คันตรงไหน
ไม่รู้ติ
เนี่ยตอนเนี้ยคันตรงไหนที่ให้สระเนี่ย
อาคารกลางหัว
<laughs> ไม่ได้กลางกระบาลเหรอ
กลางหัวแล้วก็ท้ายทอย
กลาง ท้ายทอยทำไมถึงคันน่ะ
เออนั่นน่ะนะผมมันแข็ง
ชอบ เหรอชอบเกาแรงๆหรือเกานิ่ม
อืม
ๆ
ๆเกายังไง
เอาแรงแหละกลางหัวแหละ
เกาแรงๆ กลางหัวด้วยเอา
เออ
แรงพอยัง
อืม
สบายไหม
อืม
สบาย คนจับปวดหลังแล้วเนี่ย
อืม
คุณแม่ต้องนั่งเก้าอี้แล้วมั้ง
นั่งเก้าอี้ไม่ได้น้ำมันไหลลงข้อศอก ยาอ่าวแหวนหลุดแล้ว ยานวดผมก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าอะไร คันใช่ป่ะ
อืม
อืม เนี่ย หนูจะต้องเปิดร้านเสริมสวยให้แม่แล้วเนี่ย
น้ำพอ
อืม
เอาไหม เดี๋ยวมีบริการทาเล็บด้วย
อืม
ทาเล็บแต่งหน้าทาปากแดงๆ
อืม อืม
เวลาไปเรียนภาษาอังกฤษกับหนูอะพร้อมจะเรียนยังเนี่ย
อืมไม่พร้อมอ่ะ
ทำไมไม่พร้อมเรา
ขี้เกียจ
ไอ้ขี้เกียจเรียนได้ไงล่ะคุณยาย
เออ
ต้องเรียนเดี๋ยวเนี่ยจะเปิดแล้วหนูจะเปิดโรงเรียนแล้วแม่ต้องนั่นก่อนนะ
ก็
อืม
ท่องบทไหว้ครูก่อน อ่า ต้องท่องบทไหว้ครูแล้วก็มีค่ายกครูด้วย
เออ
เออ เอาสักเท่าไหร่ดีเนาะค่ายกครู
ไม่เรียน
เอาเก้าบาทหรือเก้าเก้าเก้าดี
ไม่เรียนหรอกแกจะตายอยู่แล้ว
ต้องเรียนสิ
<laughs>
ก็แม่ไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษเดี๋ยวหนูจะสอนเอง
เออเออไม่
เรียนแข่งกันเหนือไง
ไม่
เออยายเรียนเป็นเพื่อนเหนือไง เหนือมันจะได้ไม่งองแง
เรียนภาษาอังกฤษกัน เนาะ
สระกี่รอบเนี่ยแล้วน้ำพอเหรอคะ
สามรอบพอไม่เปลืองน้ำหรอก
ผมมีน้อยหนึ่งเหรอ
เดี๋ยววันนี้จะต้องฝึกร้องบทไหว้ครูแล้วนะ ปาเจลาแล้วนะ ร้องได้ป่ะก็ไม่รู้
ไม่ได้อะ
ไม่ได้ก็ต้องซ้อมแล้วเป็นนักเรียนเขาก็ซ้อมอ่ะ
ไม่เรียน
ไม่เรียนไม่ได้สัญญากันแล้ว
เออ
ไอ้จะมาเกได้ยังไงล่ะสัญญากันแล้วจะเรียนภาษาอังกฤษจะเป็นลูกศิษย์หนูอ่ะ ได้ไม่ได้นอนอยู่บ้านเฉยๆไม่มีประโยชน์ต้องเรียนหนังสือ
ไม่เรียนหรอก
<laughs> ไม่ยอมเรียนแล้ว
อ้าวเบี้ยวหนูได้ยังไงอ่ะ
<laughs>
สัญญากันแล้วอ่ะ
ไม่
สัญญาเป็นสัญญา
ไม่มี ไม่มีแรงจะเรียน
โอ้ยก็พูดคุยกันเฉยๆนี่แหละ
เออแล้ว
เออไม่ต้อง เขียนบ้างนิดหน่อยวาดรูปบ้างนิดหน่อยร้องเพลงร้องได้ไหมเนี่ย ร้องเพลงภาษาอังกฤษนะ
เดี๋ยวเวลาคุณยายดูสนุกต่างประเทศจะได้รู้เรื่องไง
อ่าสนุกไอ้ติดกิ๊บมันชื่ออะไรแม่
ไม่รู้ว่า
อ้าว แม่บอกหนูมันชื่ออะไรลืมแล้วเหรอ
ไม่หมดแล้ว
อ่าเสร็จแล้ว ล้างหน้าล้างหน้าล้างหน้า อืมล้างหน้า นะเดี๋ยวหนูจะเปิดร้านเสริมสวยรับเสริมสวยแม่คนเดียวนี่แหละ ชื่อร้านอะไรวะ ฮะชื่อร้านอะไรดีนะ เนี่ย เป็นไงเบาหัวไหม อืม เดี๋ยวนวดหน้าเลยบริการนวดหน้า เดี๋ยวต้องไปเรียนมาก่อน อ่า เสร็จแล้ว
ไม่